โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ถ้าใครทันเพลงนี้ก็แน่นอนเลย Gen X เหมือนกับผมเลยนะครับ ก็หลายสิบปีเลยเพลงนี้ ก็ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยครับ คือเพื่อนๆเห็นแปลกตาใช่ไหมครับ คือไม่ไม่เคยเอ่อเจอแบบทรงนี้ที่ผมมารีวิวนะครับ คือตัวเนี้ย มันจะเป็นเอ่อ custom รุ่น เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่ inspire มาจากแบรนด์ดังเลยของไอร์แลนด์เหนือนะครับเออครับผมก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมันก็จะดูเรียบง่ายนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะฮะ bridge เนี่ยเขาจะไม่มี pin นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า pinless bridge นะครับไม่มี pin แล้วก็มีเอ่อ double saddle ตรงนี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยการตกแต่งเนี่ยมันจะเรียบมากเลยนะครับดูนะฮะ fingerboard เขาจะไม่มีไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็อย่าง body เนี่ยก็จะเป็นไม้ top cedar นะครับ ก็คือเป็นเป็นเคลือบด้านอย่างนี้เลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยดูข้างหลังก็จะเป็น Indian rosewood เนี่ยฮะ ดูเรียบเลยนะครับ นะฮะดูคอนะฮะคอก็จะเป็นมี strip สองเส้นแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้มัน custom เพิ่มมาตรงแค่ตรง ไอ้ตรง armrest ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมเปิล นะครับ นอกนั้นก็จะแทบจะไม่มีอะไรเลยครับอืม ค่อนข้างจะเอ่อ inspire จากคือไม่ไม่ค่อย เอ่อเปลี่ยนจากต้นฉบับสักเท่าไหร่นะครับอ๋อก็มีตรงนี้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Signature ลืมไป คือโลโก้ตรงหัวเนี่ยก็จะเป็นของลูกค้า นะฮะออกแบบมาง่ายๆเนี่ยนะครับ ครับเอกลักษณ์ของตัวนี้นะครับก็คือ คือไอ้ saddle นะครับ มันจะเป็น double saddle นะครับ คือ double saddle นะเออ คือตัวนี้ผมว่าเป็นตัวแรกเลยที่เอ่อทางโรงงานเนี่ยทำให้ผมนะครับ ก็คือ double saddle เนี่ยมันมีประโยชน์เรื่องของเอ่อการทำให้ intonation เนี่ยมันมันตรง ก็ปกติเนี่ยไอ้ saddle เนี่ยมันจะเป็นอันเดียวเนาะแต่ว่าพอเป็น double saddle เนี่ยคือเขาทำเพื่อที่จะปกติ saddle อันเดียวเนี่ย มันก็จะมีการบากเนี่ยเขาเรียกการชดเชยเสียงที่เพี้ยนนะครับ แต่ว่า เขาก็ทำเป็นคู่อะทำเป็นแยกเลยเพื่อที่ว่าให้มันชดเชย เสียงเพี้ยนได้ได้มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมว่า ก็ เนี่ยนะเวลาเราเล่นเพลง Blackbird เนี่ยนะฮะ นะเห็นไหมคืออัตราการเพี้ยนเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยมากๆเลยก็ค่อนข้างนั่นนะ อันนี้ประโยชน์ของเอ่อเอ่อ double saddle นะครับแต่ส่วนใหญ่มือเล่นเท่าไหร่ก็อาจจะบางคนก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ก็จริงๆแล้ว saddle เดี่ยวเนี่ยมันก็แทบถ้าสมมุติโรงงานเนี้ยก็แทบจะไม่เพี้ยนเลยนะครับก็ อาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยผมว่าอาจจะ คือมันมันสวยด้วยไงแล้วก็มีมีเหมือนกับแบบมีความใส่ใจในรายละเอียดนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกครับ custom เนี่ยก็ทำได้หมดเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมว่าด้วย body มันมีความอ้วนนะฮะแล้วก็มีความนะครับมันมีความหนานิดนึงก็เอ่อมันก็จะมีความเสียงกลมนะครับ เสียงมันจะลึก เนี่ยนะเสียงมันจะกลม อืมนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคือผมว่าส่วนเอ่อตัวนี้นะครับคือมันจะเหมาะกับเรื่องของ finger style มากกว่า คือเสียงมันจะค่อนข้าง มันทุ้มอ่ะแล้วก็มีความมีความกลมนิดนึงนะ finger style เนี่ยผมว่าเพลงนิ่มๆมาเหมาะ นะครับเดี๋ยวลอง finger style สักเพลงหนึ่งนะครับ